สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้ก็มานั่งพูดคุยกันนะคะฉันอยู่ที่โรงแรมนะคะ โรงแรมที่ฉันพักเนี่ยชื่อว่าโรงแรมเซนทาราไลฟ์เอ่อพระนครนะคะ ซึ่งจะอยู่ตรงข้ามกับวัดตรีเลยสะดวกสบายตรงเชิงสะพานพระรามแปดฝั่งพระนครอะนะคะ You want me to stop เหรอ เอ่อเชฟทอมเพิ่งกลับมาจากเอ่อเซเว่นนะคะ พอดีวันนี้เนี่ยเดี๋ยวฉันจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ พูดถึงเรื่องกับเห็นมีคำถามเพื่อนๆหลายท่านเหมือนกันที่อยู่ต่างประเทศแล้วกำลังที่จะเดินทางมากลับไทยนะคะ โดยเฉพาะถ้าคุณถือสองสัญชาติแบบแชมเนี่ย ถือสัญชาติบริติชนะคะ แล้วก็ถือไทยพาสปอร์ต ขออนุญาตพูดกันแบบง่ายๆเลยนะคะเพื่อนๆอ่ะเพราะว่าก็มีหลายท่านบางคนก็งงสับสนกับเออ Thailand Digital Arrival Card ที่บอกว่าเขาจะเป็นที่จะต้องลงทะเบียนออนไลน์ก่อนเดินทางเข้าประเทศไทยอ่ะถ้าคุณมีสองสัญชาติแบบแชมป์เนี่ยนะ ก็อันนี้คือพาสปอร์ตไทยนะคะ นี่ก็คือพาสปอร์ตอังกฤษนะ คุณเดินทางออกจากอังกฤษ คุณใช้พาสปอร์ตอันไหนก็แล้วแต่ใด ๆ แต่ถ้าคุณเดินทางเข้าประเทศไทย ด้วยพาสปอร์ตนี้คือพาสปอร์ตอังกฤษ คุณจำเป็นที่จะต้องลงทะเบียนก่อน ถ้าพูดง่ายๆก็คือคุณเข้าโดยสัญชาติอะไร คุณก็ต้องลงทะเบียนนะคะ สัญชาติที่ไม่ใช่สัญชาติไทยนะเพื่อนๆอ่ะแต่ถ้าคุณเข้าประเทศไทย เราคือคนไทยเข้าประเทศไทยด้วยพาสปอร์ตไทย คุณไม่ต้องลงทะเบียนค่ะ คุณสามารถเอนี่ได้เลยนะคะ ไปช่องแล้วก็ปึ๊บได้เลย ง่ายมากเพื่อนๆนะคะอะตอบคำถามอันนี้ไปแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อเป็นการไม่ให้สับสนนะเพื่อนๆ เข้าอังกฤษก็ต้องลงทะเบียนก่อนล่วงหน้าไม่เกิน สาม วันนะคะทำง่ายแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ลงทะเบียนมาก่อน คุณก็ไปทำได้ที่ตรงตมเลยค่ะนะคะ ตรงที่สนามบินนะ โอเค แล้ว แล้วคำถามต่อมานะคะ เพื่อนๆ คือเรื่องเงินเนี่ย เพราะว่ามีเพื่อนๆ คนไทยกำลังที่จะเดินทางกลับไทยแล้วอยู่ต่างประเทศ สับสนกันมากสำหรับการถือเงินสดออกมาจากอังกฤษนะคะเพื่อนๆ จะไม่พูดถึงประเทศอื่นนะ ฉันพูดถึงอังกฤษ อังกฤษนะคะมีการบอกว่าคือการถือเงินสดเนี่ยไม่เกินประมาณรู้สึกว่า หมื่น ยูโรหรือ หมื่น ปอนด์เนี่ย ถ้าจำไม่ผิดนะคะ คือไม่มีปัญหาถ้าไม่เกินกว่าตามที่เขากำหนด เดี๋ยวฉันจะขออนุญาตเธอ เดี๋ยว search ให้เธอดูนะคะ how much you allow นะคะ จะได้เข้าใจกันนะคะเพื่อนๆ How much cash you allow take abroad from U K อ่ะค่ะ คือนะเขาบอกว่า ถ้าไม่เกิน หนึ่งหมื่น ปอนด์นะคะ เขียนไว้เลยไม่เกิน หนึ่งหมื่น ปอนด์ คุณสามารถถือเงินสดออกมาได้ อันนี้คือถ้าคุณเดินทางเป็นครอบครัวก็จะอยู่ในงบไม่เกิน หนึ่งหมื่น ปอนด์ แชมป์เดินทางเป็นครอบครัวกัน สี่ คน เรา สี่ คนมี limit แค่ หนึ่งหมื่น ปอนด์นะคะ เพื่อนๆฟังไว้นะ แต่ถ้าใครถือเดินทางน้อยกว่านั้น เธอไม่ต้องกลัวอะไรนะคะ ถ้าเกิดว่าใครโดนเจ้าหน้าที่ถามคุณก็บอกไปว่าเออมันเป็นเงินที่คุณทำงงทำงานอะไรก็ว่าไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเจ้าหน้าที่เขามีสิทธิ์ถามได้ แต่ถ้าไม่เกิน หนึ่งหมื่น ปอนด์คุณไม่ต้องแสดงอะไรทั้งนั้น แล้วที่ฉันถือกันออกมาเนี่ยนะ เราถือมาประมาณไม่เกินหมื่นปอนด์ค่ะ รวมทั้งหมดแล้ว เธอจริงๆนะคะ อันนี้ confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับใครที่สงสัย เพื่อนๆ แต่พูดถึงเรื่อง rate ของการแลกเงินก่อนนะคะ ที่สนามบินหรือว่าไปแลกที่ไหนดี แลกที่ซูเปอร์ริชแชมเล่าให้ฟัง วันที่แชมไปถึงมาถึงเมืองไทย landing เนี่ยแชมก็ลงไปซูเปอร์ริชด้านล่างนะคะ อยู่ตรงทางที่จะออกไปขึ้นรถไฟฟ้ามหานคร Airport Link นะคะเพื่อนๆอืมตรงนั้นแหละเดินไปนิดเดียวมันก็จะมีซูเปอร์ริชแล้วก็มีหลากหลายธนาคารด้วยกันอยู่ชั้นใต้ดิน ราคาก็จะพอๆกัน ย้ำนะคะว่า เลยตรงเอ่อทางที่เป็น เอ่อตรงไปไอเนี้ย Airport Link อะเดินออกมานิดนึง แล้วมันก็จะมีซูเปอร์ริชสีเขียวสีส้มนะคะ แม้กระทั่งกสิกร ราคาเท่ากันเลยเพื่อนๆนะ แล้วก็จะแตกต่างกันไประหว่างแบงค์ห้าสิบกับแบงค์ยี่สิบแบงค์สิบแบงค์ห้าปอนด์นะคะเพื่อนๆอันนี้เราก็คงทราบกันดี มันห่างกันไม่เท่าไหร่ มันห่างกันแค่ ศูนย์จุดห้า ประมาณนั้นนะเพื่อนๆ rate ที่แชมได้ในวันที่แชมมาถึงประเทศไทยอยู่ที่ สี่สิบสาม ปอนด์นะคะ สี่สิบสาม ปอนด์ต่อหนึ่งเอ้ยสี่สิบสาม ขออภัย สี่สิบสาม บาทต่อหนึ่งปอนด์ ขออภัยเพราะว่าแชมยังอยู่ในอาการ jet lag อยู่นะคะ สี่สิบสาม บาทต่อหนึ่งปอนด์นะคะ ทีนี้ทั้งนั้นก็บวกลบคูณหารกันออกไป แต่ว่า
สี่สิบสาม pound
yeah สี่สิบสาม บาท
One pound.
for one pound at the airport remember?
สี่สิบสี่สิบสาม
สี่สิบสาม ใช่ค่ะ เสร็จแล้วทีนี้เธอรู้ไหมว่าอะไรพอแชมเพราะว่าแชมมาถึงตอนหกโมงเช้าใช่ไหมเธอ ฉันก็แลกที่ที่สุวรรณภูมิเลย แล้วพอเรามาที่โรงแรมเนี่ย แชมนั่งมอเตอร์ไซค์วินมอเตอร์ไซค์ไปเดินเล่นที่ดิโอลด์สยามนะคะ เพราะว่าเราก็อยากไปซื้อผ้าซื้ออะไรไทยๆแล้วอะเธอ ซื้อชุด ซื้อชุดไทยซื้ออะไรอย่างเงี้ยตรงตรงดิโอลด์สยามตรงพาหุรัดอะเธอรู้ไหมว่าอะไร ตรงดิโอลด์สยามซูเปอร์ริชดิโอลด์สยามได้ได้ rate ดีกว่านะคะ Airport ได้ สี่สิบสาม ดิโอลด์สยามได้ สี่สิบสามจุดสาม นะ เพื่อนๆ สี่สิบสามจุดสาม ห่างกันจุดสาม แต่ถ้าแลกเยอะๆ เธอมันก็คุ้มกว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ ถ้าใครไม่สะดวกอะไรยังไงก็คือ Super Rich คือจบ แลกทีเดียวจบ ไม่ต้องแลกพร่ำเพรื่อ เพราะสุดท้ายแล้วเธอ เราเชื่อว่าใครที่มาเที่ยวไทยแบบแชมป์อย่างเนี้ยมาก็เป็นครอบครัวบางทีอ่ะเราไม่ได้มีเวลาไปแลกพร่ำเพรื่อ rate ดีข้างล่างใต้สนามบินคือจบแลกทีเดียว แล้วก็ใครมีแบงก์กสิกรก็ขูดคุณขึ้นไปชั้นสามชั้นที่เป็นชั้นของแบงก์กสิกรแลกเสร็จแล้วเอาเงินเข้าตู้นะคะ สะดวกเราไม่ต้องใช้ถือเงินสดเยอะนะคะไปไหนก็ใช้บัตรกสิกรได้แล้วก็ใช้เท่าที่ใช้นะคะ เพื่อนๆเพราะว่าเดี๋ยวนี้ขโมยขโจรอะไรมันก็เยอะนะคะ เราก็ต้องระวังโดยเฉพาะมากลับมาไทยอย่างเนี้ยเชื่อว่าหลายคนมีอาการ jet lag เวลาประมาณ สิบเอ็ด ชั่วโมงนั่งจากสนามบินฮีทโธรว์ Terminal สองนะคะ จากลอนดอนมา มายังกรุงเทพ It's about eleven hours เนี่ย
Ten and a half.
โอเค สิบ ชั่วโมงครึ่งนะคะเพื่อนๆอืมมันต้องมีอยู่แล้วอาการ jet lag เธอเพราะว่าเราไม่ได้นอนเลยนะคะ ออกจากลอนดอน What time did we leave London?
Just before twelve o'clock.
เออประมาณก่อนเที่ยงนะคะแชมแชมออกมาจากฮีทโธรว์แล้วก็ถึงที่นี่ถึงสุวรรณภูมิตอนหกโมงเช้าเธอจ๋า การบินไทยสะดวกสบายมากอาหารอร่อยนะแชมสั่งล่วงหน้าก่อน เพราะว่าเวลาเราเรา request ล่วงหน้าก่อนเนี่ยเพื่อนๆมันมันทำให้เราได้อาหารเร็วกว่าใครนะคะ เสร็จแล้วทีนี้ก็คือเธอจะมานอนได้ยังไงอะ่ะ เราก็นั่ง economy class อะมันก็ตามตามแต่แล้วเครื่องบินก็คนแน่นนะคะ เที่ยวสายการบินที่ทำมาคนแน่นเต็มเลย มันก็หลับหลับตื่นตื่นแต่ว่าก็นั่งดูสัปเหร่อ ดูแล้วก็ร้องไห้นะคะ เพราะว่าปลงกับชีวิตคิดถึงพ่อคิดถึงอะไรหลาย ๆ อย่างในชีวิตมองแล้วก็ปลงตก ทั้งๆที่แบบว่าโหลด YouTube ก็ก็ก็ดูหนังโหลดหลายเรื่องแล้วก็มีหนังสือเอ่อบันทึกของหมอสมิธที่ว่าจะอ่านบนเครื่องบินน่ะ แต่ว่าเนื่องด้วยว่าเธออ่านไปแป๊บหนึ่งเสร็จแล้วทีนี้เขาก็ให้ปิดม่านหน้าต่างลงก็เลยเออ นั่นแหละ ก็เลยหลับหลับตื่นตื่นหลับหลับตื่นตื่นนะคะเพื่อนๆ วันนี้รู้สึกว่าเหนื่อยมากนะคะ ก็ได้ไปเอ่อช้อปปิ้งนิดหน่อย เพราะว่าที่แชมพักเนี่ยมันอยู่ใกล้กับถนนข้าวสาร มันก็ไม่ได้ไกลอ่ะ เพราะว่าเราอยู่ตรงเชิงสะพานพระรามแปดฝั่งฝั่งพระนครนะคะ สาเหตุที่แชมพักที่นี่เพราะว่ามันสะดวกสบาย แล้วที่สำคัญแชมเคยบอกแล้วว่าแชมเกิดที่นี่นะคะ แชมอยู่จนถึงอายุตอนนั้นอายุเท่าไหร่วะสิบเอ็ดนะคะสิบ สิบเอ็ดเนี่ยแหละตอนที่เขาเวนคืนที่ดินที่จะทำสะพานพระรามแปดเราก็ต้องย้ายนะคะดังนั้นพื้นที่บริเวณนี้มันคือบ้านของแชมในความทรงจำนะคะดังนั้นเนี่ยสำหรับแชมแชมไม่ได้อยากพักที่ไหนในกรุงเทพ เวลาเรามากรุงเทพทุกครั้งถ้าเราเลือกโรงแรมเราเลือกที่จะพักในบริเวณที่เป็นบ้านเก่า นะคะจะอยู่วนเวียนแถวเนี้ยเธอแถว สะพานพระรามแปดแถวข้าวสารแถวอะไรอย่างเงี้ยสมัยก่อนนะมันไม่เหมือนสมัยนี้นะคะในความทรงจำของแชมเนี่ยแชมนั่งเรือข้ามฟากจากฟากบ้านปูนบ้านปูนก็คือบ้านเก่าของแชมที่อยู่ตรงสะพานพระรามแปดน่ะ แล้วก็ข้ามมาทางฝั่งแต่ก่อนมันจะมีท่าเรือยกยอมันจะมีร้านอาหารยกยอเพื่อนๆแล้วเราก็เดินมาพ่อพาเดินมาซื้อหนังสือเธอบางลำพูในความทรงจำสมัยก่อนมันเป็นอะไรที่สวยงามมาก ฉันเป็นคนรักในหนังสือเพราะว่าสมัยก่อนมันจะมีหนังสือขายนะคะข้างถนนข้างทางพ่อจะซื้อให้ตั้งแต่เราเด็กๆเราจะเป็นคนชอบแม้กระทั่งแบบว่าเธอฉันได้กลิ่นหนังสือเก่าๆฉันก็มีความสุขหนังสือมือสองแค่เนี้ย มันก็รู้สึกว่า memory เดิมๆมันมันมันมีความสุขมากๆนะคะแล้วฉันยังจำได้ถึงเทศกาลชักว่าวที่สนามหลวงท้องสนามหลวงอะเพื่อนๆนะ แล้วเรารู้สึกว่ามันมีความสุขมันมีความอบอุ่น มันมันบรรยายแบบว่ามัน มันภูมิใจอะค่ะที่ที่ ได้เกิดแถวนี้นะคะได้ได้ได้ แม้กระทั่งเคยเห็นพระราชพิธี เอ่อพยุหยาตราทางชลมารยังเคยมาดูตอนเด็กๆนะคะเพราะว่าเราอยู่ฝั่งบ้านปูนเธอ เราก็ภูมิใจในความที่เฮ้ยเราเห็นประเทศไทยเนี่ยมันพัฒนามาไกลถึงขนาดนี้เด็กๆเนี่ย จะตอนที่รู้ว่าเราจำเป็นที่จะต้องย้ายบ้านออกจาก ออกจากบ้านปูนที่เราเคยอยู่อะเพื่อนๆฝั่งนู้นอะนะ เรารู้สึกเศร้ามากเพราะว่าเฮ้ย ฉันจะต้องย้ายแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยตอนเด็กเราก็ไม่เข้าใจหรอกว่าอะไรแต่ว่าพอโตมาเรารู้สึกว่าเฮ้ย หลายๆสิ่งในชีวิตเนี่ย มันหล่อหลอมให้ให้ให้เราเป็นเราแล้วทุกๆโมเมนต์ที่ฉันผ่านมาเนี่ย ฉันไม่ลืมนะคะเพราะว่ามันมันเป็นอะไรที่ฟินแบบว่า ภูมิใจอ่ะเพื่อนๆภูมิใจเรา แม้กระทั่งเธอคนเก้าเฒ่าคนแก่สมัยก่อนตอนที่เราอยู่นะเขาทำเคยเขาเคยเอ่อทำงานในวงในวังนะแถวนี้เธอยังเคยยังจำเรื่องเล่าที่คนแก่คนเฒ่าเล่าให้ฟังได้เลยนะคะอืม <laughs> นั่นแหละคนเราบางทีเราก็ไม่รู้หรอกนะชีวิตมันผ่านทำให้เราผ่านไปผ่านมา จนได้มาถึงทุกวันนี้ได้เป็นคนหนึ่งที่ถ่ายทอดเรื่องราว แล้วก็เล่าเรื่องให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ที่ได้ติดตามลูกคุณหนู ยู เค ฟัง แล้วก็ช่วงชีวิตที่ผ่านมาเธอ ฉันไม่คิดมาก่อนว่าฉันจะได้ไปอยู่อังกฤษ ฉันไม่คิดมาก่อนว่าฉันจะได้มาเป็น เอ่อ British นะคะ เพราะว่าเราก็มองไม่เห็นว่าอนาคตเรามัน มันจะไปยังไงนะตอนนั้น แต่ว่าปัจจุบันเนี้ย รู้สึกว่าขอบคุณทุกสิ่งที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ขอบคุณความเป็นไทย ขอบคุณพ่อแม่ ขอบคุณครูบาอาจารย์ ขอบคุณหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ ที่สั่งสอน ที่ ทำให้เรา เป็นเรานะคะ ปฏิเสธไม่ได้ว่าทุกวันนี้เวลาเราหากินน่ะ เราก็ใช้ identity นะคะ เราหากินกับความที่เราเป็นไทย นะ ทุกอย่างเนี่ยมันทำให้เรามีตัวตน นะคะ แล้วเราเอามาต่อยอดของเราเนี่ยนะ ในต่างประเทศในต่างแดนที่ ที่เราอยู่ ที่เราทำงาน ที่เรามีบ้าน ที่เรามีครอบครัว ที่เรา หลายๆอย่างอ่ะ เพื่อนๆ มันคือความภาคภูมิใจจริงๆของคนไทยคนหนึ่ง วันนี้เนี่ยเดินผ่านพระบรมมหาราชวังเธอรั้วข้างนอกเนี่ย รู้สึกว่า ซาบซึ้งนะคะ ใน ในหลายๆสิ่งนะ เธอแล้วฉันก็ นั่นแหละ โอเค นะ ก็ชุดดำขนมาเต็มเลยค่ะ เพื่อนๆ ก็รู้สึกว่ามีความสุข นะคะ แล้วก็ แฮปปี้ทุกครั้งที่ ที่ได้มาประเทศไทย แล้วก็ได้โชว์ให้พ่อสามีเห็น นะคะ ว่าเออ เราก็เล่าเรื่องอะไรไปด้วย ถึงแม้บางทีเราก็เข้าใจหรอกฝรั่งเขาก็ไม่เก็ตอะไรหรอก แต่ว่าอย่างน้อยคนเรา มันก็ต้องมีซึมซาบอะไรบ้าง แต่สำหรับเราอ่ะ มันคือความภาคภูมิใจนะคะ สำหรับแชมนะ แชมไม่รู้ว่าคนอื่นจะยังไง แต่สำหรับแชมอ่ะ มันคือความภาคภูมิใจ มันคืออัตลักษณ์ มันคือเอกลักษณ์ มันคือ มันคือ มันคือตัวตนเราอ่ะ เพื่อนๆนะคะ โอเค วันนี้ก็ไปแล้วเพื่อนๆนะคะ แชมก็มาเล่าให้เพื่อนๆฟังแค่นี้แหละนะคะ อัปเดตนะ ไปแล้วค่ะ โชคดีแล้วก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย